วันมหาปวารณา ประวัติความเป็นมาของการทำปวารณา ในวันออกพรรษา เกิดขึ้นจากครั้งเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับจำพรรษาอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารกรุงสาวัตถี แล้วทรงมีพระบรมพุทธานุญาต ให้พระภิกษุ กระทำการปวารณาต่อกันว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลาย ผู้จำพรรษาแล้ว ปวารณากันในสามลักษณะคือ ด้วยการเห็นก็ดี ด้วยการได้ยินก็ดี ด้วยการสงสัยก็ดี ดังนั้นในวันออกพรรษา จึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันมหาปวารณา ซึ่งเป็นวันเดียวกัน ตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11ของทุกปี แต่ถือกันคนละความหมายคือ วันออกพรรษา คือวันที่สิ้นสุดของการอยู่จำพรรษา หรือพูดง่ายๆว่า วันสุดท้าย ที่ต้องอยู่จำพรรษาในแต่ละปี และพระสงฆ์ จะต้องอยู่ให้ครบอีกหนึ่งราตรี จึงจะครบถ้วนบริบูรณ์ ส่วนวันมหาปวารณา คือการทำปวารณาครั้งใหญ่ หมายถึง วันที่พระภิกษุสงฆ์ทุกรูป ทั้งพระผู้ใหญ่และพระผู้น้อย ต่างเปิดโอกาส อนุญาตแก่กันและกัน ให้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ ด้วยจิตที่เมตตา โดยมีคำกล่าวปวารณาเป็นภาษาบาลีว่า สังคัมพันเตปวาเรมิ ทิเถนวาสุเตนวา ปริสังกายวา วะทันตุมังอายสมันโต อนุกัมปังอุปาทายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ ซึ่งแปลว่า ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ กระผมขอปวารณาต่อสงฆ์ หากท่านทั้งหลายได้เห็น ได้ยิน หรือสงสัยว่าผม ได้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ขอท่านทั้งหลายโปรดอนุเคราะห์ ว่ากล่าวตักเตือนกระผมด้วย เมื่อกระผมมองเห็นแล้ว จักประพฤติตัวเสียใหม่ให้ดี การปวารณา จึงเป็นการกระทำเพื่อหวังความเจริญ เพื่อเกิดประโยชน์ทั้งต่อส่วนตัวและส่วนรวม โดยเพื่อนสหธรรมิกด้วยกันเอง ตักเตือนกันเองได้โดยธรรม ดังนั้น เมื่อวันมหาปวารณาเวียนมาถึง พวกเราพุทธบริษัทสี่ จะได้ถือโอกาสนี้ ปฏิบัติตามธรรมเนียมอันดีงามนี้ โดยการปวารณากับบุคคลข้างเคียง ให้สามารถ ว่ากล่าวตักเตือนได้ เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ ในการสร้างบารมีต่อไป ในภายภาคหน้า
หลังจากวันออกพรรษาของทุกปี จะมีบุญประเพณีอันยิ่งใหญ่ที่สำคัญของพี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวไทยทั่วทุกภูมิภาค นั่นคือประเพณีทอดกฐิน ประเพณีทอดกฐินเป็นประเพณีที่กำหนดจัดขึ้นในช่วงระยะเวลา1 เดือน หลังจากวันออกพรรษาไปแล้ว คือเริ่มตั้งแต่วันแรม1 ค่ำเดือน 11 เรื่อยไปจนถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12 คำว่ากฐินมาจากคำภาษาบาลี ซึ่งแปลว่าไม้สะดึง หรือกรอบไม้สำหรับขึงผ้าที่จะเย็บเป็นจีวร ซึ่งในคำศัพท์พระวินัยปิฎกเถรวาทให้ความหมายว่า ผ้าจีวรที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบทั้ง3 เดือนแล้ว สามารถรับมานุ่งห่มได้
ความหมายของคำว่าทอดกฐิน กฐินทาน คือการถวายผ้าให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้ได้ดำรงตนอยู่ในกรอบแห่งศีลสมาธิและปัญญา ผ่านการอยู่จำพรรษาตลอดตนอยู่ในกรอบแห่งศีลสมาธิและปัญญา ผ่านการอยู่จำพรรษาตลอดฤดูฝน ณ อารามใดอารามหนึ่ง นับว่าเป็นกาลทานอันยิ่งใหญ่ ย่อมก่อให้เกิดอานิสงส์มาก คำว่ากฐินแปลว่าสะดึง คือไม้ที่ใช้สำหรับขึงผ้าให้ตึง มีทั้งสี่เหลี่ยม บางครั้งก็เป็นรูปวงกลม เมื่อขึงผ้าด้วยสะดึงแล้ว จะทำให้เย็บผ้าได้ง่ายขึ้น แต่ในอีกความหมายหนึ่งนั้น หมายเอาผ้าจีวร ที่ถวายแก่พระสงฆ์ ที่อยู่ประจำอารามจนครบพรรษา คำว่าทอดกฐิน จึงหมายถึงการน้อมนำผ้าจีวร มาวางทอดลง เพื่อถวายแด่ภิกษุสงฆ์ มิได้เจาะจงแก่ภิกษุรูปใด เทศกาลทอดกฐินจะเรียกอีกแบบก็คือ ฤดูการเปลี่ยนผ้าใหม่ของพระภิกษุนั่นเอง โดยในอดีตกาล ยุคต้นที่พระพุทธศาสนาเริ่มบังเกิดขึ้น ผ้าที่ภิกษุได้มานั้น เป็นผ้าที่ไม่มีเจ้าของ หรือผ้าที่เขาทิ้งแล้ว เช่นผ้าห่อศพในป่าช้า หรือผ้าที่เขาทิ้งไว้ตามกองหยากเยื่อ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะผ้าในยุคนั้นเป็นของมีค่า หาได้ยาก การที่ภิกษุแสวงหาผ้าที่ไม่มีผู้หวงแหน นำมาใช้นุ่งห่ม จึงแสดงถึงความสันโดษมักน้อย ของนักบวชผู้มุ่งแสวงหาความหลุดพ้น อีกอย่างหนึ่ง จะได้ไม่เป็นที่หมายปองของพวกโจร จะได้ไม่ถูกขโมยหรือถูกโจรปล้นชิงไป เพราะในสมัยนั้น เขารังเกียจผ้าปุปะหรือผ้าเก่าๆ ถือว่าเป็นผ้าเสนียด จึงไม่มีใครอยากได้ แต่มาภายหลัง ทรงอนุญาตให้พระภิกษุ รับผ้าที่คหบดีนำมาถวายได้ เนื่องจากหมอชีวกะได้กราบทูล เพื่อที่จะถวายผ้าแก่พระภิกษุ เพราะเห็นว่า พระภิกษุทั้งหลาย ท่านมีความลำบากในการแสวงหาผ้าเหลือเกิน
ว่าไปแล้วในแถบของดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราแม้กระทั่งประเทศไทยเราเนี่ยนะคะก็ให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้เยอะมากนะคะ ในตัวของดินแดนแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วประเทศที่ให้ความสำคัญและก็ยังคงมีการจัดประเพณีนี้อยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศที่เป็นพุทธนะคะที่นับถือศาสนาพุทธแล้วก็เป็นกลุ่มของพุทธเถรวาทนะคะตรงนี้นะคะที่ยังคงมีประเพณีแล้วก็เทศกาลการทอดกฐินอยู่นะคะเช่นประเทศพม่านะคะที่เห็นได้ชัดเจนนะคะที่ชัดอีกประเทศหนึ่งนะคะแล้วก็น่าสนใจก็คือประเทศลาว ประเทศลาวนี่ก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของจุลกฐินนะคะเช่นเดียวกับประเทศไทยทางโซนอีสานบ้านเรานะคะซึ่งหาดูได้ยากเพราะว่าปัจจุบันนี้ตามวัดต่างๆนะคะแม้กระทั่งในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของกฐินอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่ามหากฐินนะคะ
เทศกาลกฐินหรือการทอดกฐินเป็นงานบุญประเพณีที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งในหนึ่งปีแต่ละอารามจะสามารถรับกฐินได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น และการจัดงานนั้นจะต้องอาศัยความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ รวมทั้งแรงศรัทธาของคนในชุมชนหรือในหมู่คณะ จึงถือว่าเป็นงานบุญประเพณีที่ยิ่งใหญ่
ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยพระมหากษัตริย์นะคะก็ให้ความสำคัญกับประเพณีนี้นะคะก็เกิดเป็น ที่เราเรียกว่ากฐินหลวงเกิดขึ้นมานะคะก็มีการแห่กฐินทั้งทางบกทางน้ำนะคะอันนี้คือความสำคัญที่ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือพระมหากษัตริย์นะคะให้ความสำคัญกับเทศกาลทางพุทธศาสนาอันนี้
ประเพณีทอดกฐินมิได้เป็นเพียงประเพณีพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์รวมความรัก ความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนในแต่ละท้องที่ที่ได้แสดงออกร่วมกัน ทั้งยังเป็นต้นกำเนิดของวัฒนธรรมต่างๆ ที่นำไปสู่ความเป็นเอกลักษณ์ของชาติอย่างภาคภูมิใจ